20 ปี อาคารอนุรักษ์พลังงานเฉลิมพระเกียรติ กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ขอพาทุกท่านมาสู่ศูนย์แสดงเทคโนโลยีอนุรักษ์พลังงาน สถานที่ที่นวัตกรรมมาบรรจบกับแรงบันดาลใจ มาร่วมรำลึกถึงการเดินทางตลอด 20 ปีอันน่าทึ่ง ของอาคารอนุรักษ์พลังงานเฉลิมพระเกียรติ ท่ามกลางความงดงามของเทคโนธานี ตำบลคลอง 5 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เป็นจุดเริ่มต้นพันธกิจอันสูงส่ง ของกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน ได้ริเริ่มการก่อสร้างอาคารอนุรักษ์พลังงาน เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวโรกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี โดยมีพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม พุทธศักราช 2538 ก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดใช้งานเมื่อปีพุทธศักราช 2545 ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางเพื่อการพัฒนาบุคลากรด้านพลังงาน ให้ก้าวทันเทคโนโลยีและนวัตกรรมในยุคพลังงานเปลี่ยนผ่านของประเทศไทย อาคารหลังนี้เป็นนวัตกรรมทางการอนุรักษ์พลังงาน โดยนำแนวคิดของการออกแบบ ผสมผสานเทคโนโลยีเข้ากับหลักการของธรรมชาติ หรือ Passive Design เป็นการประสานความทันสมัยเข้ากับจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อม และมีการติดตั้งการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานลม มีกำลังผลิตติดตั้งรวม 100 กิโลวัตต์ ภายในเป็นที่ตั้งของศูนย์แสดงเทคโนโลยีการอนุรักษ์พลังงาน ประกอบด้วย 3 ส่วน ได้แก่ ศูนย์แสดงเทคโนโลยีการอนุรักษ์พลังงาน ภาคอุตสาหกรรม ภาคอาคารธุรกิจ และภาคบ้านอยู่อาศัย รวม 57 เทคโนโลยี ซึ่งเปิดให้ผู้สนใจสามารถเข้าศึกษาเยี่ยมชมเทคโนโลยีด้านการอนุรักษ์พลังงาน และพลังงานทดแทนมาอย่างต่อเนื่อง ตลอด 20 ปี ผู้เยี่ยมชมนอกจากจะได้รับความรู้แล้ว ยังมีอิสระพร้อมความเพลิดเพลินในการเยี่ยมชม สามารถเรียนรู้นำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ ทั้งในแง่การประหยัดค่าใช้จ่ายด้านพลังงาน และการเพิ่มผลผลิตได้ หรือนำตัวอย่างการออกแบบอาคาร ไปประยุกต์ใช้กับการออกแบบก่อสร้าง และปรับปรุงอาคารอื่น ๆ ให้เกิดผลการอนุรักษ์พลังงาน และพลังงานทดแทน ที่ประสบผลสำเร็จต่อไปได้จริง นอกจากนี้ อาคารอนุรักษ์พลังงานเฉลิมพระเกียรติ ยังเป็นสำนักงานของกองพัฒนาทรัพยากรบุคคลด้านพลังงาน ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาบุคลากรด้านพลังงานของประเทศและอาเซียน โดยเปิดสอนหลักสูตร ผู้รับผิดชอบด้านพลังงาน และหลักสูตรด้านพลังงานทดแทนอื่น ๆ ผู้เข้าอบรมจะได้เรียนรู้ภาคทฤษฎี ณ อาคารอนุรักษ์พลังงานเฉลิมพระเกียรติ และภาคปฏิบัติ ณ ศูนย์ฝึกอบรมปฏิบัติการ ด้านการจัดการพลังงาน หรือ Mini Plant ซึ่งเป็นศูนย์ฝึกอบรมภาคปฏิบัติสำหรับหลักสูตรผู้รับผิดชอบด้านพลังงาน เพียงแห่งเดียวของประเทศไทย ตลอด2 ทศวรรษอันรุ่งโรจน์ของอาคารอนุรักษ์พลังงานเฉลิมพระเกียรติ ได้เปิดรับทุกคนตั้งแต่ข้าราชการไปจนถึงสถาปนิก วิศวกร นักศึกษา และประชาชนทั่วไป กลายเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ในด้านพลังงานทดแทน และการอนุรักษ์พลังงานให้กับทุกๆคน ครบรอบ 20 ปี ของอาคารอนุรักษ์พลังงานเฉลิมพระเกียรติ เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วถึงความทุ่มเท ที่จะรวบรวมความรู้ นวัตกรรม เทคโนโลยี แห่งการอนุรักษ์พลังงาน และพลังงานทดแทน เพื่อเผยแพร่ให้กับประชาชน รวมทั้งการสร้างแรงบันดาลใจในการอนุรักษ์พลังงานที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสำหรับคนรุ่นใหม่ต่อๆไปในอนาคต